ชัดเจนนะคงไม่ต้องขยายความอะไรเพิ่มเติมถามว่าทำไมเราต้องทำให้ถึงที่สุดเพราะว่าคำพูดนักการเมืองหลายคำเนี่ยคำพูดนายทหารหลายคำต้องบอกว่าเชื่อได้หรือเปล่าพิจารณากันเองนะครับผมกำลังจะเล่าให้เห็นถึงสถานการณ์ที่ชายแดนปราสาทตาเมือนธมที่ตอนนี้กลับไปตึงเครียดกันอีกรอบโดยภายหลังจากที่ทหารกัมพูชามีการเจรจากับทหารไทยขอยุติการสู้รบและยอมถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากแนวชายแดนถ้าจำมาได้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าเขาสู้เราไม่ได้แล้วเขาไม่มีการส่งกำลังบำรุงเขาก็เลยเอานายทหารของเขาเนี่ยมาคุยกับทหารของเราแล้วก็ถอนกำลังออกจากแนวชายแดนทั้งหมดก็ทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายกันไปหลังจากนั้นทหารไทยก็ได้มีการสร้างรั้วไม้กั้นทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมฝั่งกัมพูชาเพิ่มเติมรวมไปถึงนำรั้วลวดหนามมาเสริมอีกชั้นแล้วก็นำธงกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่
ค่ะ ค่ะ
เก้าหกศูนย์ ไปปักติดที่รั้วแสดงเขตอธิปไตยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทหารไทยก็คือมีการซ่อมแซมและสร้างรั้วไม้กั้นทางขึ้นปราสาทเพิ่มเติมหลังจากสถานการณ์สู้รบเงียบสงบเป็นวันที่ห้าระหว่างนั้นเนี่ยพันเอกเนี้ยวงรองผู้บังคับการและเสนาธิการกองพลน้อยทหารราบที่ สี่สิบสอง ภูมิภาคทหารที่สี่ สั่งการให้ทหารจำนวนหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือเข้ามาคัดค้านทหารไทยที่กำลังสร้างรั้วกั้นบริเวณดังกล่าวและให้รื้อออกไปอ้างว่าเป็นคำสั่งของพลเอกชิมจันปัวผู้บัญชาการสมรภูมิที่สาม เป็นรองผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาด้วยนะครับการเจรจาที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นอย่างตึงเครียดระหว่างนั้นเองทหารกัมพูชาได้รับคำสั่งให้ยิงแต่ว่าทหารไทยระดับผู้บังคับหมวดกระโดดล็อกตัวนายทหารระดับผู้บังคับหมวดของกัมพูชาเอาไว้เป็นโล่ป้องกันไม่ให้ทหารกัมพูชายิงเข้าใส่ทหารไทยก่อนที่ทหารไทยบริเวณดังกล่าวจะล่าถอยออกมายังพื้นที่ปลอดภัยและก็ปล่อยตัวนายทหารกัมพูชาคนดังกล่าวนั้นกลับคืนไป ต่อมาทหารไทยก็ได้รับคำสั่งให้มีการรื้อถอนรั้วดังกล่าวออกนะครับเพื่อลดความตึงเครียดและเลี่ยงปัญหาการปะทะกันที่จะเกิดขึ้นตามมานอกจากนี้แหล่งข่าวทางทหารรายงานว่าระหว่างที่มีการรื้อรั้วออกทหารกัมพูชามีการสร้างบังเกอร์ตรงข้ามกับปราสาทตาเมือนธมห่างออกไปเป็นสิบเมตรเพื่อเตรียมการใช้เป็นที่มั่นหากมีการปะทะกันอีกครั้งกระแสข่าวระบุด้วยว่าหากการประชุมอาเซียนที่จะมีขึ้น เจ็ดถึงแปด พฤษภาคมนี้ไทยและกัมพูชาไม่สามารถเจรจาหาข้อยุติปัญหา ปราสาทพระวิหารได้อาจจะทำให้สถานการณ์ชายแดนตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นไปได้
ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างผู้บังคับบัญชาของกัมพูชาสั่งให้ทหารกัมพูชาพร้อมอาวุธเนี่ยเดินมากดดันทหารไทยที่กำลังสร้างรั้วอยู่และก็มีคำสั่งให้ยิง
อืม
ทหารไทยที่เป็นผู้น้อยล็อกตัวทหารกัมพูชาเป็นตัวประกันแล้วถอยมาแนวในปลอดภัยก่อนจะปล่อยตัวทหารกัมพูชาคนนั้นกลับไปแต่ต่อมาผู้บังคับบัญชาของไทยสั่งให้รื้อรั้วเพื่อลดความตึงเครียด
ค่ะ อืม
ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะ
พี่น้องมีจุดที่ต้องสังเกตกันอยู่สองจุด จุดแรก ทหารระดับผู้บังคับหมวดของไทย กระโดดไปล็อกตัวนายทหารระดับผู้บังคับหมวดของกัมพูชาเป็นตัวประกันนะไม่ให้เขายิงมา พี่น้องคะอันนี้กำลังจะพูดถึงเรื่องของพระเอกกับผู้ร้ายนะ ทหารระดับผู้บังคับหมวดของไทยที่กระโดดไปล็อกตัวเนี่ยพฤติกรรมเนี่ยถ้าใครมองเนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่าเป็นคนร้ายใช่ไหมถ้าเขาดูแค่ว่าไปล็อกตัวมาเป็นตัวประกัน แต่ว่าจริงๆแล้วต้องดูให้จบตั้งแต่ต้นจนจบว่าพฤติกรรมของกัมพูชาเป็นยังไงการที่ทหารระดับผู้บังคับหมวดของไทยเนี่ยไปกระโดดล็อกตัวทหารระดับผู้บังคับหมวดของกัมพูชา มันสร้างวีรกรรมมหาศาลพี่น้องเพราะถ้าไม่ล็อกตัวมาเนี่ยทหารกัมพูชาก็ยิงฝ่ายไทยอีกใช่ไม่ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมันจะมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นวีรกรรมที่กระโดดไปล็อกตัวทหารของกัมพูชาเนี่ยนานาพัฒน์ถือว่าเป็นวีรบุรุษเป็นพระเอกตัวจริงนะแต่ถามว่าอีกพฤติกรรมหนึ่งล่ะที่กัมพูชาเขาแห่แห่ใส่เรามานานนับปีนานนาน ดีดีเดย์แล้วเนี่ยนะแล้วก็พยายามที่จะยิงเข้ามายังฝั่งไทยต้องการจะยิงเข้ามาพฤติกรรมเขาเห็นมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแล้วแต่มีพระเอกคนหนึ่งบอกว่าเราจะต้องเจรจาเราใช้กำลังไม่ได้นะหลังจากนั้นก็มียิงระเบิดเข้ามายิงโน่นยิงนี่เข้ามามีคนตายมีคนขาขาดมีคนเจ็บมีคนต้องอพยพพฤติกรรมของคนที่ จะสร้างภาพตัวเองให้เป็นพระเอกคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระเอกไหมพี่น้องที่บอกว่าจะไม่ใช้กำลังจะต้องเจรจาอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ผลักภาระไปให้กับทางทหารให้เป็นคนที่เข้าไปดูแลพื้นที่ชายแดนนอกจากนี้แล้วเสบียงอาหารข้าวปลาก็ไม่ถึงมือทหารด้วยคนที่พยายามจะสร้างภาพว่าตัวเองเป็นพระเอกแบบนี้ถือเป็นพระเอกไหมคะพี่น้องตอบหน่อยสิคะ ไม่ใช่ใช่ไหมน่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่พี่น้องได้เห็นแล้วนะคะว่า บางอย่างเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้วิธีการที่ไม่ใช่พระเอกหรือนางเอกในละครน้ำเน่านะมันต้องใช้บ้างอย่างเช่นการล็อกตัวอย่างที่นายทหารคนนี้ได้ทำก็ยุติ ยุติสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนั่นก็คือความรุนแรงในการยิงใส่กันนะแต่ว่าคนที่จะก่อให้เกิด ปัญหาตามมาที่ที่จะสร้างให้เกิดปัญหาตามมาก็คืออีกคนหนึ่งที่บอกให้รื้อรั้วออกไป <laughs> คนนั้นคือใคร
ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือก็ต้องชื่นชมอย่างที่พี่แพรบอกชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
ความคิดไหวพริบปฏิภาณของผู้บังคับหมวดของทหารไทยนะ
ค่ะ
แต่อีกใจหนึ่งผมก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ค่ะ
แล้วกัมพูชายิงใส่เราจริงๆ
ค่ะ
ในขณะที่ท่านนายกกับรัฐมนตรีต่างประเทศคุยกับอาเซียนอยู่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
อืมนะคะ
น่าคิดอยู่เหมือนกันนะ
นั่นแหละฮะก็
ท้ายที่สุดหรือว่าจะให้สัมภาษณ์ว่าก็เดี๋ยวก็ไปคุยกันแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยเป็นเพียงความเข้าใจผิด แล้วทหารไทยก็เจ็บไปฟรีคำถามสำคัญก็คือจะต้องมีบทเรียนอีกกี่ครั้งถึงจะทำอะไรให้มันชัดเจนสักที
ค่ะอ่ะนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สอนให้เรารู้นะคะว่าบางทีการวางเฉยการที่อยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะคะมันไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องแล้วมันก็ไม่ใช่พระเอกตัวจริงด้วยเพราะว่าพระเอกตัวจริงนั้นต้องใช้ทั้งไหวพริบปฏิภาณและความสามารถในการแก้ปัญหานะคะไม่ใช่อยู่ดีๆวางเฉยบอกต้องอยู่เฉยไม่ใช้กำลังไม่อย่างงุ้นไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นู่นก็ไม่ได้แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาตามมานั่นก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ร้ายตัวจริงนั่นแหละนะคะเออ
อุเบกขากับขี้ขลาดเนี่ยต่างกันนิดเดียวเองนะ
ค่ะ ค่ะ
อุเบกขากับหนีปัญหาเนี่ยก็ต่างกันนิดเดียวเหมือนกันนะพระอาจารย์พูดบนเวทีแห่งนี้บ่อยๆนะครับว่าการจะอุเบกขาเนี่ยมันไม่ใช่อุเบกขาระหว่างความถูกกับความผิดนะ
ค่ะ อืม
ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นักการเมืองเขาจะคิดได้เนาะ